ทุกคนวันนี้คุณครูให้เลือกหัวหน้าห้อง มีใครจะเสนอใครไหมครับ
เราขอเสนอสุวิจักร เพราะสุวิจักรเป็นหัวหน้าห้องคนเดิม
เราขอเสนอณัฐวุฒิเป็นหัวหน้าห้องคนใหม่
มีใครจะเสนอใครอีกไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วงั้นเราไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งหัวหน้าห้องกันเลยครับ งั้นพวกเรามานับคะแนนกันเลยครับ คะแนนแรกสุวิจักรครับ และคะแนนสุดท้ายนะครับณัฐวุฒิครับ สรุปว่าณัฐวุฒิชนะไป สิบสองต่อ สิบ คะแนนนะครับณัฐวุฒิเป็นหัวหน้าห้องปีนี้ครับ
เราไม่ยอม เราอยากให้สุวิจักรเป็นหัวหน้าห้องคนเดิม สุวิจักรแพ้แค่สองคะแนนเอง
เราก็ไม่ยอม ณัฐวุฒิชนะสองคะแนนณัฐวุฒิต้องได้เป็นหัวหน้าห้องสิ เฮ้ยเองดีใจไหมวะที่ได้เป็นหัวหน้าห้อง
อืมต้องดีใจอยู่แล้ว
นี่พวกเธอฉันว่าฉันไม่ยอมนะสุวิจักรแพ้แค่สองคะแนนเอง
ใช่ใช่ฉันก็ไม่ยอม
ฉันจะฟ้องครู
อ่ะนักเรียนห้องนี้ใครได้เป็นหัวหน้าห้องครับ
ณัฐวุฒิได้เป็นหัวหน้าห้องคนใหม่ค่ะ แต่สุวิจักรแพ้แค่สองคะแนนเองนะคะ
ไม่ได้สิณัฐวุฒิชนะแล้วสองคะแนนณัฐวุฒิต้องได้เป็นหัวหน้าห้องสิ
โอเคโอเคพวกเรานั่งก่อน เราต้องยึดหลักเสียงข้างมากใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเคารพเสียงข้างน้อยเพราะพวกเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเพราะว่าพระมหากษัตริย์ของเราเปรียบเหมือนประมุขที่เป็นพ่อดูแลพวกเราดังนั้นให้พวกเราสามัคคีกันต้องยอมรับเสียงข้างมากแล้วก็ต้องเคารพเสียงข้างน้อยนะครับ
นักเรียนทั้งหมดตรง ทำความเคารพสถาบันของชาติ
จะมีใครสักกี่คนบนโลกใบนี้ที่มีโอกาสได้อยู่อาศัยบนผืนแผ่นดินที่งดงามร่มเย็นเฉกเช่นประเทศไทย จะมีสักกี่ที่บนโลกใบนี้ที่จะให้เรามีอิสระในการนับถือศาสนาใดก็ได้โดยไม่ถูกต่อต้านและที่สำคัญจะมีสักกี่คนบนโลกใบนี้ที่โชคดีเหลือเกินที่มีพระมหากษัตริย์ที่รักและอยู่เคียงข้างกับประชาชนเสมอไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุขก็ตามและธำรงไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสืบไป